ถามตอบวีซ่าวันที่ สิบแปด สิงหาคม หกห้า วีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนไปต่างประเทศ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอยากให้มาถามในนี้นะครับออฟจะไม่ตอบเป็นการส่วนตัวนะครับ มาตอบในนี้เพื่อให้คนอื่นๆก็ได้รับรู้กันทั่วกันนะครับ จะเป็นประโยชน์มากกว่า อ่า อันนี้ตามหน้าจอนี้ gonoguide dot com slash visa นะครับ ถ้าเราสงสัยอะไรก็ให้มาดูในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ เพราะว่าจะเป็นการรวบรวมทุกหัวข้อที่ออฟเคยทำมาเกี่ยวกับวีซ่าที่ไปต่างประเทศนี่แหละ อ่า เริ่มกันเลยนะครับ ขอวีซ่าเยี่ยมเยือนแฟน มีเอกสารแฟนครบทุกอย่างทั้งสองฝ่ายและเคยเดินทางไปสามครั้งแล้วที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ยังโดนปฏิเสธวีซ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม และ ได้ เอ่อ หมายถึงว่ายื่น ยี่สิบเจ็ด เอ่อ แล้วก็ได้รับผลตอน สิบสอง สิงหา โอ้ เขายังเร็วอยู่นะ พิจารณาประมาณ สิบห้า สิบหก วัน ก็ไม่เข้าใจเช่นกันเพราะเหตุผลอะไร มีอย่างเดียวนะครับ ถ้าเคยไปแล้วยังโดนปฏิเสธอีกคือเอกสารไม่ครบ อันนี้คือเป็นแค่การคาดเดา อาจจะเป็นเพราะว่าเคยไปมาหลายครั้งแล้วเลยมีความมั่นใจมากขึ้นกัน อาจจะ อาจจะตกหล่นอะไรบางอย่างไป ทีนี้ถ้าเราโดนปฏิเสธวีซ่าแล้วเราจะทำอะไรได้ ก็คงต้องดูในใบปฏิเสธก่อนนะ ว่าเขาสามารถอุทธรณ์ได้หรือไม่ แล้วการอุทธรณ์นั้นมันคุ้มเราหรือเปล่า เพราะบางประเทศเนี่ยเขาอุทธรณ์ง่าย อย่างเช่นเยอรมนีหรือนอร์เวย์เนี่ยอุทธรณ์ง่าย อ่า เยอรมนี เออ อันอื่นๆเราจำไม่ค่อยได้อะ แต่ว่าไอ้ที่ยาก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดนมาร์ก สวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะคือยังอุทธรณ์ได้อยู่ แต่ว่าต้อง ส่ง ต้องไปส่งไปที่นั่น หมายถึงว่าเอกสารอุทธรณ์ส่งไปที่นั่น แล้วก็ให้หน่วยงานต้องติดต่อทางหน่วยงานที่นั่น ซึ่งก็ต้องให้ผู้เชิญเป็นคนดำเนินการ บางประเทศยังต้องเสียค่าธรรมเนียมอุทธรณ์อีกต่างหาก แล้วก็ต้องรอนะครับ เยอรมนีถึงจะอุทธรณ์ง่าย แต่เขาก็บอกว่ารอ ภายในสามเดือน ทีนี้ ก็มีอีกทางเรื่องหนึ่ง ก็คือเราก็สามารถยื่นใหม่ได้ทันที แต่วงเล็บเอกสารที่จะยื่นใหม่เนี่ย ก็ต้องมีอะไรเพิ่มเติมหรือแตกต่างจากของเดิม เพราะถ้ายื่นเหมือนเดิมก็โดนปฏิเสธเหมือนเดิม แต่มันก็ต้องชั่งใจแหละ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ที่กว่าจะได้นัดคิวแต่ละครั้งเนี่ย บางประเทศก็ต้องรอแบบว่านัดแล้วก็ วันนัดก็ล่วงหน้าไปแล้วเดือนครึ่ง สองเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องชั่งใจดูอะไรมันจะเร็วกว่ากัน แต่สมมุติว่าถ้าเรา เลือกที่จะอุทธรณ์นะครับ จริงๆแล้วถ้าเรายื่นใหม่เราก็ทำแบบนี้ได้นะ ก็คือเขียนไปในลักษณะว่าทำไมเขาจึงต้อง จะต้องให้วีซ่าเรา คือเราไม่เห็นด้วยกับการที่เขาปฏิเสธวีซ่าในครั้งนี้ ทำไมอ่ะ อย่างเช่นเคสนี้เคยไปมาตั้งสามรอบ ไป ตั้งสามรอบแล้วก็กลับมาแล้วด้วย ไม่เคยหนีวีซ่า ไม่เคย overstay ทำไมจะต้อง ไม่ให้เรา หรือแล้วเรามีงานอะไรหรือมีข้อผูกมัดอะไรที่เราจะต้องกลับมาทำแน่นอน ก็บอกกันไปว่านี่คือมีอะไร เยอะแยะขนาดนี้แล้วยังคิดว่าจะไม่กลับมาอีกหรือ เพราะส่วนใหญ่เวลาติ๊กเนี่ยเขาก็จะติ๊กมาข้อสิบสามมั้ง เออคือคือถ้าเวลาติ๊กปฏิเสธส่วนใหญ่ก็ติ๊กอยู่ไม่กี่ข้อเนี่ยแหละครับโดยที่เราจะแทบจะไม่รู้เหตุผลเพราะว่ามักจะไม่ได้อธิบายอะไรมา ก็ติ๊กมาแต่ข้อเดิมๆเนี่ยไม่ข้อสองก็ข้ออะไรอะข้อสิบข้อสิบสามเนี่ยคือคือเรื่องเรื่องหมายเลขข้อเนี่ยไม่ค่อยแน่ใจแต่ข้อสองเนี่ยชัวร์ ก็ติ๊กวนอยู่ไม่กี่ข้อนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปหาสาเหตุหรอกเพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ได้อธิบายมาก็คือแค่ว่าเออครั้งที่แล้วขาดอะไรไปหรือเปล่าก็เช็คดู ก็ยังไงก็ เข้ามาใน gonoguide dot com slash visa เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวเตือนความจำนะครับว่าหัวข้อไหนไหมที่ยังขาดก็ไปดูอันนั้นก็ได้ เอ่อแฟนแฟนเยอรมันซึ่งยังไม่เคยได้พบเจอกันเขามาหาที่ไทยพบกันครั้งแรก ตกลงเจอกันแล้วหรือยัง ถ้าบอกว่าเขามาหาที่ไทยพบกันครั้งแรกคือเจอแล้วใช่ไหม หากเขาจะพาเราไปเที่ยวบ้านเขาควรทำวีซ่าแบบไหนคะก็ต้องเป็นเยี่ยมเยือนนะครับ ก็ ดูใน ที่บอกเมื่อกี้ gonoguide dot com slash visa หรือว่า เรามีลิงก์ของวีซ่าเยอรมันโดยตรง gonoguide dot com slash visa เยอรมัน ภาษาไทยเลย คำว่าวีซ่าเยอรมัน ยื่นขอวีซ่าเยี่ยมเยือนสวิสตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม วีซ่ายังไม่ออกเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวนี้สวิสก็นานหรือ ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมจนถึงตอนนี้ก็โอ้สามสัปดาห์กว่า ตอนแรกสถานทูตส่งเมลใบการันตีให้คนเชิญสองคนเซ็นอ๋อคือคงมีเรื่องอะไรอยู่ ที่ยังต้องทำไม่ครบเขาก็เลยยังไม่ได้ออกวีซ่าให้ เอ่อคนเชิญออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดและยื่น statement คนเชิญไปล้านสอง แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนผู้เชิญเอาเอกสารไปส่งวงเล็บใบการันตีเขาถามผู้ถูกเชิญยื่น statement ไปเท่าไหร่ พี่เขยบอกหนึ่งแสนเขาบอกว่าไม่ได้นะต้องสามแสนทุกคนงง ทำไมต้องมาดูเงินเราทำไมไม่ดูฝั่งคนเชิญแล้วพี่เขยเลยบอกว่าฉันออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดพี่เขยคงเป็นฝรั่งนะเอ่อทั้ง ที่ ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดที่พักที่บ้านของฉันเขาก็บอกว่าจะรับไว้พิจารณาไม่จบใช้คนการันตีไปแล้วนะสองคนและขอให้แม่ย่าพี่เขยเซ็นใบการันตีอีกคนทั้งหมดสามคนจนตอนนี้รอวีซ่าอ๋อนึกว่าเขาให้ทำเพิ่มคือ ทางนั้นน่ะ ทางนั้นน่ะไม่ต้องสนใจหมายถึงหน่วยงานที่นั่นนะครับ เขาอาจจะแค่ถามเป็นพิธีเพราะเขาไม่ใช่คนพิจารณา คืออย่างนี้ครับวีซ่าเยี่ยมเยียนสวิสเนี่ย เอ่อ เขาจะไม่ได้ให้เราทำใบการันตีตั้งแต่ต้น ก็คือคนเชิญก็ส่งจดหมายเชิญส่งพาสปอร์ต ส่งหลักฐานการเงินการงานอะไรของคนเชิญมา แล้วถ้าสถานทูตเขามีข้อสงสัย เกี่ยวกับคนเชิญเขาก็จะ ถึงค่อยให้ ใบแบบฟอร์มอะไรมา ส่งมาให้เรา คือถ้าสถานทูตเขาให้ทำอะไรเพิ่มอ่ะเขาจะส่งมาให้เรา แล้วเราให้เราส่งต่อให้คนเชิญไปกรอกไปทำอะไรที่หน่วยงานที่นั่น แล้วพอหน่วยงานที่นั่นโอเคอะไรแล้วปุ๊บก็จะส่งอีเมลมาให้คนเชิญแล้วก็ ส่งต่อมาให้เราไปยื่นสถานทูตเพิ่ม นะครับฉะนั้นไม่ได้ให้ทำใบการันตีตอนต้นแต่อาจจะให้ทำเฉพาะบางคนในภายหลังแล้วทีนี้หน่วยงานที่นั่นเขาไม่ได้เป็นคนพิจารณา ไม่ได้เป็นคนพิจารณาวีซ่าฉะนั้นเขาพูดอะไรก็เรื่องของเขาก็คือเขายอมทำให้ก็พอจบ ส่วนที่พิจารณาวีซ่าคือสถานทูตที่นี่ ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่าเออทำไมต้องมาดูเงินคนยื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะตกใจเพราะว่าอย่างตามเคสนี้ก็คือมีเงินอยู่แล้วแสนหนึ่งด้วยซ้ำใช่ไหมซึ่งโดยปกติไม่จำเป็นต้องมีเยอะเลย ก็ทำมาก็ผ่านมานักต่อนักแล้วนะครับก็คือคือคนยื่นไม่ไม่จำเป็นต้องมีเยอะอันนั้นเขาอาจจะแค่ถามเป็นพิธี อ่าต่อมาป้าไม่คิดเลยหลานจะมาเยอรมันแต่เรื่องมาก หมายหมายถึงทาง ตัดสินวีซ่ามั้ง <laughs> หลานบอกว่าไม่ผ่านคือลูกสาวของป้าเป็นคนเชิญทั้งหลานทำงานเป็นครูมีเงินเดือน สามหมื่น บาทหลานมาเยี่ยมเยือนป้า ทางสถานทูตบอกให้ลูกสาวของป้าเรื่องงานและเรื่องเงินขอดูเรื่องเงิน เรื่องแค่มาเยี่ยมเยือนแค่สองถึงสามอาทิตย์ เอาเป็นว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมามากเท่าที่รู้คือไม่ผ่านแล้วก็ลูกสาวของป้าเป็นคนเชิญ แต่ระบุว่าหลานจะมาเยี่ยมป้า อันนี้ต้องถ้าให้ ถ้าให้ขอรายละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมก็คือ แล้วหลานเนี่ยเขาเป็นลูกของลูกสาวของคุณป้าถูกไหมครับ ฉะนั้นไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องพูดถึงคุณป้าเลย คุณป้าอาจจะเป็นย่าใช่ไหมก็เขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้อยู่แล้วฉะนั้นคนเชิญโดยตรงก็คือลูกสาวของคุณป้าที่อยู่เยอรมันแล้วก็หลานก็คือเป็นคนเชิญหลานแล้วตัวคนที่เชิญเนี่ยก็มีทำใบอันนี้ไหมเอ่อ Verpflichtungserklärung ใบสีเราจะเรียกว่าใบ สีส้ม ภาษาไทยก็ใบรับรับรองความรับผิดชอบและค่าใช้จ่าย ถ้าทำใบนั้นมา แล้วก็วงเล็บด้วยกรณีเยี่ยมถ้าเป็นแม่ลูกกันอยู่แล้วเนี่ยเอาว่าน่าจะผ่านง่ายมากก็แต่วงเล็บต้องมีเอกสารตัวสูติบัตรเป็นตัวยืนยันความสัมพันธ์แล้วถ้าเพิ่มเติมอีก ก็คือเพื่อเสริมก็คือพวกรูปถ่าย อ๋อแล้วก็ตราประทับในพาสปอร์ตที่ที่แม่ของเขาเคย กลับมาไทยใช่ไหมก็ยืนยันเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็รูปถ่ายคู่กันอาจจะมีรูปคุยวิดีโอคอลเพิ่มไปด้วยคือเรื่องความหลักฐานความสัมพันธ์เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด หลักฐานความสัมพันธ์ก็ถ้าเป็นญาติใกล้ชิดกันนะก็จะมีพวกหลักฐานราชการอย่างที่บอกสูติบัตรหรือทะเบียนสมรสอ่า แล้วก็เพิ่มเติมพวกรูปถ่ายอะไรไป แล้วก็ถ้าเป็น ถ้าเป็นประเทศแบบเยอรมนีที่ให้ทำใบการันตีเนี่ยสีส้มเนี่ยก็ถ้าทำมาโอกาสผ่านสูงอยู่แล้วนะครับ เข้าใจว่าน่าจะตกเรื่องนี้ไปหรือระบุตัวคนเชิญผิดหรือเปล่า เพราะว่าถ้าระบุว่าจะมาเยี่ยมญาติเนี่ยถ้าเป็นญาติเลยเนี่ยเอกสารไอ้สูตรไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะส่งไม่ครบก็ได้ <laughs> เพราะมันต้องแบบว่าต้องโยงกันเลยว่าอ่าอ่าสูติบัตรอ่าลูกเป็นลูกของลูกสาวอ่าแล้วก็ลูกสาวส่งสูติบัตรลูกสาวอีก <laughs> ว่าลูกสาวเป็นลูกของคุณป้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวาย สำคัญคือถ้ากรณีเยี่ยมญาติเนี่ยต้องโยงกันให้ได้ว่าเป็นญาติกันจริงนะครับก็ถ้าถ้าพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นญาติกันจริงเนี่ยต่อให้เอกสารครบยังไงเขาก็ไม่ให้ผ่าน แต่แต่บางคนก็จะเยี่ยมญาติห่างๆที่แบบว่าไม่ได้มีเอกสารรับรองเลยเป็นป้าของอีกสายตระกูลหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็โอกาสจะน้อยกว่านั้นเราจำเป็นต้องทำ Family Tree คือคือโยงให้เขาเห็นว่าเริ่มต้นมาจากบรรพบุรุษคนไหน แล้วบางคนอาจเป็นคนเชิญเป็นน้องสาวแม่หรืออะไรเงี้ยอาจก็ต้องเอกสารราชการก็โยงกันไปว่าอ่าอย่างเช่นสูติบัตรหรือทะเบียนบ้านว่าแม่กับคนเชิญที่เป็นน้องสาวแม่เนี่ยมีพ่อแม่เดียวกันหรืออะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับแทบทุกประเทศต้องแปลยกเว้นที่ไม่ต้องแปลก็จะมีแต่เยอรมนี โปแลนด์แล้วก็ อเมริกาวงเล็บอเมริกาไม่ได้ดูเอกสารอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องแปล ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟนในจดหมายเชิญตัวจริงพร้อมลายเซ็นของเขาวีซ่าออสซี่ ออสเตรเลียอ่าเขาเป็นสปอนเซอร์เรารู้จักกันในเว็บหาคู่แล้วเคยเจอกันสองครั้งเราต้องยื่น statement ไหมคะ เราไม่ได้ทำงานแต่แฟนส่งเงินมาให้ จะเตรียมเอกสารอะไรบ้างไปดูในนี้เลยนะครับ gonoguide dot com slash visa แต่ทีนี้คือ ต้องถามแค่ว่าต้องส่ง statement ไหมต้องส่งครับ ไม่ว่าจะมีใครออกให้หรือออกเองต้องส่งทุกคนเอกสารต้องครบ ถ้าเอกสารไม่ครบต่อให้เรา อย่างอื่นเรา perfect ยังไงเขาก็ไม่ให้เราผ่าน ต่อให้มีเงินศูนย์บาทก็ต้องส่ง statement แต่แล้วถ้าเรามันขึ้นอยู่กับเราเอาเรื่องถ้าเป็นเรื่องงานด้วยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราแจ้งไปว่ายังไงถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ทำงานอ่ามันก็ไม่มีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราบอกแล้วว่าเราทำงาน เราก็ต้องมีเอกสารเรื่องงาน ถ้าไปแคนาดาเพื่อท่องเที่ยวโดยมีเพื่อนชาวต่างชาติออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด แต่รายได้เราไม่มีเงินในบัญชีเราก็ไม่มีคิดว่าวีซ่าจะผ่านไหมคะ ผ่านได้ครับ ให้ขอเป็นเยี่ยมเยียนนะ เอ่อ แคนาดาเขาก็ไม่ได้แยกท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนเขาก็จะเรียก visitor visa หรือว่า temporary resident visa อะไรใช่ไหมก็แต่เขาจะให้ระบุจุดประสงค์อยู่แล้วในใบสมัครว่าไปทำอะไรก็ visiting friend and family อยู่แล้วอันนี้ก็เราก็เรียกว่าถือว่าเป็นการขอเยี่ยมเยือน แล้วเขาก็จะไปดูเงินของผู้เชิญแทนแทนเราอยู่แล้วแต่อย่างที่บอกคือเอกสารอื่นๆต้องยื่นนะครับต่อให้ไม่มีเงินก็ต้องยื่น statement ของเราเองด้วย แล้วก็หลักฐานความสัมพันธ์นะครับวีซ่าเยี่ยมเยียนจะจะสำคัญที่หลักฐานตัวนี้แหละเอ่อก็ถ้าเป็นแฟนก็คือ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนชาวแคนาดาใช่ไหมแต่จริงๆน่าจะ เรียกว่าเป็นแฟนได้หรือเปล่า <laughs> หรือเป็นเพื่อนก็ได้นะไม่ได้จำเป็นต้องเป็นแฟนอย่างเดียวหรอกแต่ว่าต้องเคยมาไทย เคยมีรูปถ่ายยืนยันถ่ายคู่กันแล้วก็ส่งให้เยอะๆแล้วก็รูปคุยวิดีโอคอลที่คุยแบบเห็นหน้าก็แคปรูปแคปหน้าจอมา ขอถามหน่อยค่ะเอกสารที่ต้องแปลจำเป็นต้องแปลกับสถานทูตที่ที่สถานทูตเขียนไว้ในเว็บไหมคะหรือแปลกับบริษัทอื่นได้ แปลที่ไหนก็ได้แปลเองก็ได้นะครับอันนี้แค่ยื่นวีซ่าระยะสั้นเชงเก้นเอง แปลเองก็ได้ แต่แค่ว่าเออต้องต้องแปลให้มันใกล้เคียงกับต้นฉบับเท่านั้นเองแปลเสร็จแล้วก็เซ็นรับรองสำเนาเอ้ยรับรองคำแปลเองเลย หรือถ้าใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ วีซ่าเยี่ยมเยือนเยอรมันใบเชิญและใบการันตีจากคนเชิญสามารถส่งทางอีเมลได้ไหมคะหรือต้องส่งทางไปรษณีย์เท่านั้น จะต้องเป็นไปรษณีย์เท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าใบเชิญสีใบการันตีสีส้มเนี่ยนะต้องเป็นตัวจริงแต่อย่างอื่นพาสปอร์ตจดหมายเชิญ เอกสารการงานการเงิน สแกนส่งมาได้ยกเว้นใบ ใบ รับรองความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายใบสีส้มต้องส่งทางไปรษณีย์ตัวจริงมา สุดท้ายวีซ่าออสเตรเลียยื่นไปตั้งแต่วันที่สิบแปดเดือนไหนไม่รู้ ใช้เวลากี่วันเยี่ยมไปเยี่ยมลูกไปมาหลายครั้งแล้ว หลานลูกหลานเป็นคนที่นั่นไปแล้ว สแกนลายนิ้วมือแล้ว ก็ปกติประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ที่เคยทำมาช่วงนี้ก็สามเดือน แต่ก็ผ่านก็คือการกลายเป็นว่าวีซ่าออสเตรเลียช่วงนี้ผ่านไม่ยากแต่ว่าแค่ว่ามัน ขอได้แต่เฉพาะทางออนไลน์อย่างเดียวยื่นกระดาษไม่ได้แล้วก็รอนาน ครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็ขอให้มาถามในนี้นะครับ แล้วก็เช็ครายละเอียดได้ใน gonoguide dot com slash visa นะครับหรือดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ